ถอดรหัส The Law of One ตอนที่ หนึ่ง เสียงกระซิบจากจักรวาลถึงกฎข้อเดียวที่สร้างทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับมิตรสหายนักเดินทางทางปัญญา และขอต้อนรับสู่การเดินทางที่อาจจะท้าทาย ขอบเขตความเชื่อและความเข้าใจในความเป็นจริงของคุณมากที่สุด ครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่มนุษย์เริ่มแหงนมองดวงดาว เราต่างเฝ้าถามคำถามที่เป็นสากลและอยู่เหนือกาลเวลา ว่าเราคือใคร เรามาจากไหน จักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มีความหมายอะไรซ่อนอยู่ แล้วชีวิตของเรามีเป้าหมายอะไรกันแน่ ศาสนา ปรัชญาและวิทยาศาสตร์ ต่างพยายามให้คำตอบในมุมมองของตัวเอง แต่จะมีสักกี่ครั้งที่เราจะได้รับโอกาสในการรับฟังคำตอบ ที่อ้างว่ามาจากมุมมองที่อยู่นอกเหนือโลกของเรา จากมุมมองของอารยธรรมต่างดาว ที่เฝ้าสังเกตการวิวัฒนาการของเรามานับพันปี ในชั่วโมงข้างหน้านี้เราจะมาทำการถอดรหัส เอกสารที่น่าทึ่ง ลึกลับและทรงอิทธิพลที่สุดชิ้นหนึ่งในโลกยุคใหม่ นั่นคือ The Law of One หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Ra Material นี่ไม่ใช่หนังสือที่เขียนโดยนักเขียนคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นบันทึกบทสนทนาที่เกิดขึ้นจริงในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ระหว่างนักฟิสิกส์และนักวิจัยกับกลุ่มจิตสำนึก ที่เรียกตัวเองว่ารา
เนื้อหาในเอกสารชุดนี้มีความหนาแน่น ซับซ้อนและท้าทายอย่างยิ่ง แต่แก่นกลางของมันกลับเรียบง่ายและงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ มันเสนอกฎข้อเดียวที่เป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล และมอบแผนที่ของจักรวาลในฐานะที่เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ของดวงวิญญาณ นี่คือการเดินทางเพื่อสำรวจรากฐานของความเป็นจริง เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างของจักรวาล และเพื่อค้นหาตำแหน่งแห่งที่ของเราในแผนผังอันยิ่งใหญ่นี้ ขอให้ท่านเปิดใจ ปลดปล่อยความเชื่อเดิมๆออกไปชั่วคราว และร่วมเดินทางเพื่อรับฟังเสียงกระซิบจากจักรวาล ที่อาจเปลี่ยนแปลงมุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง และทุกสรรพสิ่งไปตลอดกาล พร้อมแล้วก็ขอเชิญร่วมเดินทางไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเนื้อหาอันลึกซึ้ง เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปอันน่าทึ่งของเอกสารชุดนี้เสียก่อนครับ The Law of One ไม่ได้ถูกเขียนขึ้น แต่เป็นผลมาจากการสื่อสารผ่านสภาวะภวังค์ลึก Trance Channeling ที่เกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ ทีมวิจัยประกอบด้วย ดอน เอลกินส์ นักฟิสิกส์และศาสตราจารย์ ผู้เป็นผู้ถาม คาร่า รัคเคิร์ต ผู้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือหรือช่องทางการสื่อสาร และจิม แมคคาร์ธีผู้จดบันทึกและให้การสนับสนุนทางจิตวิญญาณ ตลอดเวลากว่า หนึ่งร้อยหก ครั้ง พวกเขาได้ตั้งคำถามกว่า หนึ่งพัน คำถาม และได้รับคำตอบจากแหล่งที่มาที่เรียกตัวเองว่า รา
แล้วราคือใคร นี่คือจุดที่สำคัญมากครับ ราไม่ได้แนะนำตัวเองว่าเป็นเทพเจ้า หรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายเหมือนเรา แต่พวกเขาได้นิยามตัวเองว่าเป็นกลุ่มหน่วยความจำเชิงสังคม หรือ Social Memory Complex หรือจิตสำนึกร่วม เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองจินตนาการแบบนี้ครับ คนหนึ่งคนก็เปรียบเหมือนเซลล์สมองหนึ่งเซลล์ เมื่อเซลล์สมองหลายล้านเซลล์มารวมกัน ก็เกิดเป็นจิตสำนึกที่ซับซ้อนและก็มีความทรงจำร่วมกันขึ้นมาฉันใด ราก็คือกลุ่มดวงวิญญาณจำนวนมหาศาลที่วิวัฒนาการร่วมกันมานานจนกระทั่งจิตสำนึกของแต่ละดวงวิญญาณ ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นจิตสำนึกร่วมที่มีความทรงจำและปัญญาร่วมกันฉันนั้น พวกเขาระบุว่าอารยธรรมของพวกเขาเคยอาศัยอยู่บนดาวศุกร์เมื่อหลายพันล้านปีก่อน และก็ได้วิวัฒนาการทางจิตสำนึกจนก้าวข้ามความจำเป็นในการมีร่างกายไปแล้ว ปัจจุบันพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าสมาพันธ์แห่งดวงดาว ในการรับใช้พระผู้สร้างหนึ่งเดียว หรือว่า Confederation of Planets in the Service of the Infinite Creator ซึ่งเป็นกลุ่มอารยธรรมชั้นสูงที่มีหน้าที่เฝ้าดูแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่อารยธรรมที่กำลังพัฒนาอย่างเช่นโลกของเราเนี่ย โดยเคารพที่กฎแห่งเจตจำนงเสรี หรือว่า law of free will อย่างสูงสุด
ดังนั้นข้อมูลที่เรากำลังจะสำรวจนี้ จึงไม่ได้มาจากมุมมองของปัจเจกบุคคล แต่มาจากปัญญาของอารยธรรมทั้งมวลที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว และแก่นกลางของปรัชญาทั้งหมดที่พวกเขาส่งผ่านมา ก็สามารถสรุปลงได้ในประโยคเดียว นั่นคือ กฎแห่งหนึ่งเดียว หรือ the law of one แล้วกฎแห่งหนึ่งเดียวคืออะไรกันแน่ ราได้กล่าวไว้ว่า ความเป็นจริงทั้งหมดนั้นเป็นหนึ่งเดียว All things are one นี่คือหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างครับ กฎแห่งหนึ่งเดียวกล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่แยกจากกันอย่างแท้จริง ทุกสรรพสิ่งตั้งแต่เม็ดทรายไปจนถึงกาแล็กซีที่ไกลที่สุด ตั้งแต่ไวรัสไปจนถึงตัวคุณและผม ทั้งความมืดและความสว่าง ทั้งหมดนี้คือการแสดงออกที่แตกต่างกันของพระผู้สร้างหนึ่งเดียว เพื่อให้เห็นภาพ ลองจินตนาการถึงมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุด นั่นคือพระผู้สร้างหนึ่งเดียว จากนั้นมหาสมุทรก็ได้สร้างหยดน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนขึ้นมา หยดน้ำแต่ละหยดอาจจะมองว่าตัวเองแยกจากหยดอื่น มีตัวตนเป็นของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกหยดน้ำก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทร และเนื้อแท้ของมันก็ยังคงเป็นน้ำเช่นเดียวกับมหาสมุทรเสมอ
เราทุกคนคือหยดน้ำเหล่านั้นครับ เราคือส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างที่ถูกทำให้ปัจเจก เพื่อที่พระผู้สร้างจะสามารถเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเองได้ ผ่านมุมมองที่หลากหลายนับไม่ถ้วน จักรวาลที่เราเห็นทั้งหมดนี้ก็คือสนามเด็กเล่น หรือโรงละครที่พระผู้สร้างได้สร้างขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้นี้เอง ดังนั้นความรู้สึกโดดเดี่ยว ความแปลกแยก หรือความขัดแย้งที่เราประสบอยู่ จึงเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นในมิติของเราเท่านั้น ในระดับของความเป็นจริงสูงสุดแล้ว ทุกสิ่งคือหนึ่งเดียว การทำร้ายผู้อื่นก็คือการทำร้ายตัวเอง การช่วยเหลือผู้อื่นก็คือการช่วยเหลือตัวเอง เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีผู้อื่นอยู่จริง นี่คือปรัชญาพื้นฐานที่สุดครับ แต่คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง แล้วทำไมเราถึงต้องมาเกิดในร่างกายมนุษย์ ที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากและความไม่รู้เช่นนี้ คำตอบของราได้เปิดเผยแผนที่ของจักรวาลในฐานะโรงเรียนแห่งการวิวัฒนาการทางจิตสำนึก ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นชั้นเรียนต่างๆ ที่เรียกว่าความหนาแน่นของจิตสำนึก หรือ density of consciousness จักรวาลตามคำสอนของรานั้น ประกอบด้วยความหนาแน่น หรือระดับชั้นของจิตสำนึก เจ็ด ระดับหลักๆ ซึ่งเปรียบได้กับชั้นเรียนในโรงเรียน แต่ละชั้นเรียนจะมีบทเรียนที่แตกต่างกันไป เพื่อให้ดวงวิญญาณได้เรียนรู้ และเติบโตไปทีละขั้น
ความหนาแน่นที่หนึ่งคือระดับของการตระหนักรู้หรือ awareness บทเรียนคือการมีอยู่ หรือว่าการ exist นี่คืออาณาจักรของธาตุพื้นฐานต่างๆ เช่น ดิน น้ำ ลม ไฟ แร่ธาตุต่างๆ ที่กำลังเรียนรู้ที่จะเป็น ความหนาแน่นที่สองคือระดับของการเติบโต นี่คืออาณาจักรของพืชและสัตว์ ที่เริ่มมีจิตสำนึกในการเคลื่อนไหว การเติบโต การสืบพันธุ์ และการแสวงหาแสงสว่าง ความหนาแน่นที่ สาม คือระดับของการตระหนักรู้ในตนเอง หรือว่า self awareness และการเลือกคือการ choice นี่คือชั้นเรียนที่เราอยู่ในปัจจุบันครับ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตในความหนาแน่นที่ สาม ที่มีจิตสำนึกรู้ว่าฉันมีอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือ มีเจตจำนงเสรีที่จะเลือกเส้นทางให้กับตัวเอง บทเรียนที่สำคัญที่สุดของมิตินี้ คือการเลือกระหว่างการรับใช้ผู้อื่น หรือการรับใช้ตนเอง ความหนาแน่นที่ สี่ คือระดับของความรักและความเข้าใจ หรือ love and understanding ดวงวิญญาณที่เรียนจบบทเรียนของมิติที่ สาม จะก้าวเข้าสู่มิตินี้ ที่ซึ่งการสื่อสารเป็นแบบโทรทิศ และความรักที่ปราศจากเงื่อนไข คือรากฐานของสังคม ความหนาแน่นที่ ห้า คือระดับของแสงสว่างและปัญญา หรือ light and wisdom ที่ซึ่งดวงวิญญาณจะเรียนรู้ที่จะใช้ปัญญาอย่างสมดุลกับความรัก
ความหนาแน่นที่ หก หรือ Six Density คือระดับของเอกภาพแห่งแสงรัก หรือ Unity or Love Light ที่ซึ่งความรักและปัญญาได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกจะเริ่มหลอมรวมกลับเป็นกลุ่มหน่วยความจำเชิงสังคมอย่างเช่นรา ความหนาแน่นที่ เจ็ด หรือ Seven Density คือระดับของประตูสู่ความเป็นนิรันดร์หรือ The Gateway Density เป็นก้าวสุดท้ายก่อนที่ดวงวิญญาณจะกลับไปหลอมรวมกับพระผู้สร้างหนึ่งเดียวอีกครั้ง และจบสิ้นการเดินทางหนึ่งรอบวัฏจักร ราได้กล่าวว่าโลกของเราได้อยู่ในชั้นเรียนที่ สาม นี้มาเป็นเวลา เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีแล้ว และบัดนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งยวด นั่นคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านหรือ transition หรือที่พวกเขาเรียกว่าการเก็บเกี่ยวหรือ the harvest ซึ่งคือการเปลี่ยนผ่านจากความหนาแน่นที่ สาม ไปสู่ความหนาแน่นที่ สี่ นี่คือเหตุผลที่พวกเขามาให้ข้อมูลนี้ในตอนนี้ เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ที่พร้อมจะสำเร็จการศึกษา ให้สามารถก้าวไปสู่ชั้นเรียนต่อไปได้ ในการเดินทางชั่วโมงแรกของเราวันนี้ เราได้วางรากฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำความเข้าใจปรัชญาอันลึกซึ้งของ The Law of One เราได้รู้ที่มาของข้อมูลจากกลุ่มจิตสำนึกที่เรียกว่ารา
เราได้เข้าใจกฎข้อแรกและข้อเดียวของจักรวาลที่ว่า ทุกสิ่งคือหนึ่งเดียว และเราได้เห็นแผนที่ของจักรวาล ในฐานะโรงเรียนเจ็ดชั้นเรียน ที่เรียกว่าความหนาแน่นของจิตสำนึก
เราได้รู้ว่าเราคือพระผู้สร้าง ที่กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง ผ่านการเดินทางในชั้นเรียนที่สาม และบัดนี้ก็ถึงเวลาของการสอบไล่ครั้งใหญ่ เพื่อก้าวไปสู่ชั้นเรียนแห่งความรักและความเข้าใจ เราได้เห็นภาพรวมของแผนที่ทั้งหมดแล้ว คำถามสำคัญที่จะนำเราไปสู่การเดินทางในตอนต่อไปก็คือ ถ้าจักรวาลคือเกมแห่งการเรียนรู้ และเป้าหมายคือการกลับสู่ความเป็นหนึ่ง แล้วกฎของเกมในมิติที่สามที่เราอยู่นี้คืออะไร และเราจะสอบผ่านเพื่อสำเร็จการศึกษาได้อย่างไร